ระหว่างการพูดคุย video conference ความยาว เจ็ดสิบ นาทีก็ได้มีการพูดคุยกันถึงประเด็นนี้กันด้วยนะครับโดยทางด้านของสีจิ้นผิงได้บอกโจไบเดนแบบนี้บอกว่าจะต้องมีการจัดการอย่างเหมาะสมเพื่อที่จะหลีกเลี่ยงผลกระทบนะครับต่อความสัมพันธ์ระหว่างจีนกับสหรัฐ สำนักข่าวรอยเตอร์นะครับได้มีการรายงานอ้างแหล่งข่าวที่คุยนะครับบอกว่าก่อนหน้าที่ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงจะมีการพูดคุยกับโจไบเดนนะครับไม่กี่ชั่วโมงนะครับได้มีการพบนะครับว่าจีนเองได้มีการส่งเรือบรรทุกเครื่องบินนะครับก็คือ aircraft carrier ผ่านช่องแคบนะครับไต้หวันพูดง่ายทางฝั่งแผ่นดินก็คือมณฑลฟูเจียนออกไปด้านทะเลนะครับก็คือไต้หวันและพื้นที่ตรงนั้นก็คือช่องแคบที่พบว่ามีเรือบรรทุกเครื่องบินหรือว่า aircraft carrier เนี่ยพาดผ่านไปด้วยสหรัฐเองจึงจำเป็นต้องมีการส่งเรือพิฆาตก็คือ ยู เอส เอส ของตัวเองนั้นเข้าไปประกบด้วยจีนบอกว่าประเด็นไต้หวันเป็นประเด็นที่ละเอียดอ่อนครับมีความสำคัญอย่างยิ่งเลยต่อความสัมพันธ์ระหว่างสองชาติคือจีนกับสหรัฐจีนเองแน่นอนชัดเจนเขาชัดเจนมาแต่ไหนแต่ไรละว่าไต้หวันนั้นเป็นส่วนหนึ่งของจีนและพร้อมที่ใช้วิธีการนะครับรวมถึงการใช้กำลังทหารเพื่อผนวกรวมไต้หวันมาเป็นตัวเองขณะที่สหรัฐนั้นเป็นผู้ให้การสนับสนุนหลักของไต้หวันในเวทีโลกมาตลอดและเป็นประเทศที่ขายอาวุธให้กับไต้หวันมากที่สุดด้วยแต่รัฐบาลสหรัฐนั้นผมก็เพิ่งมาทราบนะครับเขาไม่ได้เคยมีความสัมพันธ์ทางการทูตอย่างเป็นทางการกับไต้หวันเลย ทีนี้ทางด้านของสีจิ้นผิงบอกนะครับบอกว่าบุคลากรของสหรัฐบางคนได้มีการส่งสัญญาณผิดๆโดยการสนับสนุนการแยกตัวเป็นเอกราชของไต้หวันซึ่งถือเป็นเรื่องที่อันตรายอย่างยิ่งนะครับโดยประธานาธิบดีสีบอกว่าถ้าเรื่องนี้ไม่รับการจัดการอย่างเหมาะสมมันก็คงจะกระทบความสัมพันธ์ระหว่างตัวเขาก็คือจีนกับสหรัฐอเมริกากันด้วย
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือน ไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆ จาก The Standard Wealth ค่ะ